ตะลุยกินสตรีทฟู้ดอินเดีย
นี่ครับกินยังไงกันดูสิครับ นี่
กินยังไงกินยังไง
สองสาม
ไปกินเลยกินเลยกินเลยโอ้โห รสชาติเป็นไงวะ บอกเลยเป็นไง
ขนมปังเกลือ
เค็มร้อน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  เอาละครับถึงเวลาแล้วนะครับจะพาไปกินสตรีทฟู้ดอินเดียนะครับอันนี้เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นนะครับแล้วก็ใหม่ในชีวิตของผมมากนะครับเพราะว่าเกิดมาอายุประมาณปีนี้35แล้วกูพูดเลยไม่เคยกินอาหารอินเดียแม้แต่ครั้งเดียวเคยกินมากสุดก็คือแป้งเขาเรียกว่าแป้งอะไรแป้งนาน
นานครับ
แป้งนานแล้วก็ชามาซาล่าเดี๋ยววันนี้จะเป็นแบบสตรีทฟู้ดแบบจริงจังแล้วที่อินเดีย oh my god อันนี้คืออะไรพี่
ชาอินเดีย
ใช่ชามาซาล่าปะ
ใช่ครับ Yes chai coffee
ไฮเอา chai coffee มากินด้วยนี่กินด้วยมาวันนี้มา 4 1 2 3 4 โอ้ยร้อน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 มากร้อนมาก
ดีกว่าเมื่อเช้า
ใช่ใช่ดีก็มัน
อร่อยเนี่ย
อร่อยนี่อร่อยเลยอันนี้อร่อยเลย
ความเจ๋งของอินเดียคือเขาไม่ห่วงนะเว้ยเขาไม่เก็บตังค์เขาให้กินก่อนใช่ไหมพี่ใส่ถุงมาซาล่า
มาซาล่านี่ได้แล้วมาซาล่า
พอใส่มาซาล่าแล้ว
ไวขอด้วยอินเดียเวลาติด
เฮ้ยไอ้เหี้ยเขาเทใส่มือตัวเองเทใส่มือตัวเองทำไมอ่ะ
ชิมชิมว่ามาซาล่า
กูใส่แก้วกูยังร้อนเลยเทใส่มือตัวเอง
How are you? I am under the water.
กูกินไปละ
อร่อยอันนี้อร่อยอร่อยกว่าเมื่อเช้า
แต่ความพีคเมื่อกี้มึงได้ถ่ายมาตอนที่ผมถืออะผมยังร้อนเลยแต่เมื่อกี้คือเทใส่มือตัวเองแล้วแดกเว้ย
เรากินยังร้อนเลยพี่
เทใส่มือตัวเองแล้วแดกกี่บาทพี่แก้วกี่บาท
30รูปีครับ
30 รูปีเท่ากับกี่บาท
10 บาท
ก็ถูกนะ
ถูกมากครับ
แต่นี้เขาไม่ใช่พลาสติกนะครับเขาใช้ที่ดินนะครับนี่
เออเจ๋งนะเนี่ย
กินเสร็จใช่ไหม
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
ก็นี่ไงก็มันไม่สกปรกนะครับเราใช้พลาสติกทิ้งพลาสติก
ใช่ป่ะ
มีวัวกินพลาสติกแล้วก็ตายแต่นี้ผสมกับที่ดินแล้วนี่เห็นไหม
เฮ้ย
ธรรมชาติออร์แกนิกด้วยนะครับ
จริงเหรอ
ใช่ครับพี่
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้กินให้หมดไป
ใช่ป่ะพี่มันมองหน้าเนี่ย
คือกูอ่ะไม่รู้ว่าข้างหลังอ่ะชอบกูหรือจะหาเรื่องกูเข้าใจปะเวลามองอ่ะนะเลี้ยงเลยเลี้ยงทุกคนเลยเอาไหม
ได้สิคุณ
เลี้ยงทุกคนเลยกี่บาท
เราก็น้องคลินิกมาเดี๋ยวคิดทำให้แล้วก็เอาทุกคนไงก็เวลาเขา
เออเดี๋ยวเลี้ยงเลยตรงนี้มาโอเค you want you โอเคเลี้ยง you โอเค you โอเคโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ from Thailand Thailand For you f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 or you. Okay okay you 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 เอ้บ๊ายบาย
कितना वो कहाँ गया? 600 रुपये ना।
600 รูปี โอเค
โอเคเอาเพิ่ม
ใครเอาเพิ่มใครเอาเพิ่ม You you for you for you it's okay it's okay it's okay จ่ายได้ฮะ
ใช่ใช่แล้วครับ
โอเคบ๊ายบาย บ๊ายบาย หลังจากที่นะครับเลี้ยงพรรคพวกนะครับคนอินเดียประมาณ20แก้ว30แก้วนะครับถึงเวลาสตรีทฟู้ดละมา อันนี้หนักอันนี้หนักปานิปุริกูเคยเห็นปานิปุริ
นี่ครับกินยังไงกันดูสิครับ นี่
กินยังไงกินยังไง
สองสาม
ไปกินเลยกินเลยกินเลยโอ้โห เอาไปแป๊บนึง รสชาติเป็นไงวะ บอกเลยเป็นไง เป็นไงวะรสชาติเป็นไง ไอ้นัทไอ้นัท ไอ้นัทเร็ว อีกคำไหมอีกคำไหม ไอ้นัทจะอ้วกไอ้กูดูออกนะ ไอ้จะอ้วกแล้วมึงกูดูออกนะ How much how much
कितना हुआ?
How much how much 40 12 บาท ชิ้นละ3 บาท อันนี้คืออะไรอ่ะ
เหมือนกันแต่ไม่ใส่น้ำครับเมื่อกี้บอกเขาก็ไม่เอาน้ำเขาเฉยๆมัน
รสชาติเป็นไงวะ
อันแรกมันกินยากหน่อยพี่
คิดไปเลยสัตว์นะ
เพราะว่ามันเป็นเครื่องเทศเยอะแล้วก็มีถั่วถ้าคนไม่ชอบอ่ะแม่งอ้วกเลยพี่
มึงเกือบอ้วกไอ้นัท
ผมกลืนไม่ลงเลยพี่มึงเนี่ย
ใช่กูเห็นหน้ามึงกูดูออก
ใช่ถ้าคนไม่ชอบคืออ้วกเลย
แล้วอันที่สอง
อันที่สองดี ไม่มีกลิ่นอะไรเลย
มันไม่มีแบบเครื่อง
เหมือนขนมอะพี่ ใช่ครับ
มันไม่มีน้ำอะไรอย่างเงี้ยด้วย
ใช่
บ๊ายบาย มาคืออะไรนี่มาลองดูดิ
พอมีหลายอย่างแต่นี้เป็นอาหารที่อินเดียใต้ครับเราเรียกมาซาลาโดซ่า
มาซาลาโดซ่ามาเลยพี่มาดูชีสอันนี้ชีสเหรอ
ใช่ครับ
ชีส เอาแล้วมือมึงเห็นมือไหมเห็นมือไหม เห็นมือที่ล้วงมาในน้ำไหมเมื่อกี้ ไอ้นัทหน้าเสียไอ้เหงื่อแตกไอ้
FC พี่
เพื่อ FC ไป FC ผมขอโทษนะผมรักสบายจริงผมขอโทษจริงว่ะ โอเคมาแล้วมาแล้ว
อ๋อคือมือมึงเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่มือมึงเมื่อกี้เลย
ลองเลยลอง
เอาไปลองดิ
เมื่อกี้ยังไงพี่
เดี๋ยวลองเป็นแบบนี้
วิธีการกินคือ ฉีกโอ้โห แล้วน้ำอ่ะ
นี่ครับมาซาเอ้บาจี
น้ำอะไรเนี่ย
บาจีผักครับ
เป็นเรื่องแล้วเป็นเรื่องแล้ว พาคิดเป็นเรื่องแล้ว เป็นไง เป็นไงรสชาติ โห ไปขนมปังเกลือ
บาจี้บาจี้
เกลือจากมือกูเห็นแล้วเต็มๆเลยเมื่อกี้
บาจี้
เกลือจากมือไปวันนี้โหยเป็นไงรสชาติ จริงป่ะ
เหมือนแกงกะหรี่พี่
ฮะ
เหมือนแกงกะหรี่
แกงกะหรี่ใช่ครับ
แกงกะหรี่กับ มันฝรั่ง ไม่ได้แย่พี่
เฮ้ยหอมนะ
ใช่ครับไม่ได้แย่ครับ
เมื่อกี้แค่ขนมปัง ทำใจยาก
ขนมปังเกลือเคี่ยวปัง
เค็ม
ใช่
เค็มจากอะไรวะ
รู้ไหมทำไมอ่ะ
จากมือบังเนี่ย
วันนี้อากาศร้อนครับ
ตรงนี้อากาศร้อน
เตาด้วย
ขนมปังอินเดียนะครับ ไอ้กินเค็มจากมือบังเมื่อกี้เลย เฮ้ยไปแล้วไปมึง กูแดกแล้วไป เฮ้ยทุกกูแดกได้นิดนึงก็โอเค
ใช่ใช่ใช่พี่
แล้วไป
เออจิ้มเยอะๆจิ้มไม่เยอะ
นี่มึงเยอะมึงเยอะมึงเยอะ
จิ้มไม่เยอะ อร่อยมึงอร่อยไหม
มึงเยอะเลย
อร่อยหนึ่งสองสาม
อร่อยอร่อย
วันนี้ไม่มีปัญหาคนเป็นคนอินเดียแล้ว
กลับเป็นไงรสชาติ
โอ้โห
เค็มกลับไปนี่กลับไอ้ปานิปุรีอ่ะอันนี้ดีกว่ากูอ่ะ
อันนี้ดีกว่า
อันนี้คือน้อยกว่าครับน้อยกว่า
นะมาอีกแล้วมาอีกแล้วกูกินแป้งให้ก่อน
อร่อยนะ
มือบังเค็มปีเลยมาลุย
กินยังไงพี่
ก็เอาอีฟแล้วก็นี่เป็นมะพร้าวแล้วก็แกงกะหรี่
อันนี้อะไรอ่ะ
อ๋อคือ ซุปสองอย่างพร้อมกันหรือว่า
ใช่
ต้องสั่งกัน
ละเราแต่พี่นั่งข้างนี้นั่งข้างนี้แล้วก็คันที่สามผสมก็ได้
อันนี้ก่อนอันนี้ก่อน
ใช่สอง
เฮ้ยไอ้นัทจะอ้วกไอ้สัตว์
ไม่จำ
ไอ้เหี้ย
เครื่องเทศเครื่องเทศวันนี้ครับพี่ขึ้น
ไอ้นั่น เป็นไง
วันนี้อินเดียแล้ว
อร่อยไหม
เลยอินเดียเลย
วันนี้อินเดียแล้ว
อร่อยไหม
เลยอินเดียเลย
อร่อยอ่ะ
งงพี่
เป็นไงรสชาติ
งงรสชาติงงเฮียอะไรวะเนี่ย
จริงไหมเนี่ย
จริงพี่ทุกอย่างมันหวานหมดแต่เพียงแต่ว่ามันจะกลิ่นมาซาล่าแรง
แต่ผมบอกเลยว่าแป้งมันก็คือจืดๆแบบว่าเค็มๆเลยตามึงแล้วไอ้นัท
ทีนี้อย่าง
ตามึงแล้วไอ้นัท เยอะๆเยอะๆไอ้นัทเยอะ
เต็ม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 
ๆเป็นไง เป็นไงอร่อยไหม
ผมรู้สึกเหมือนในขนมไอ้เนี่ยของไทยอ่ะแต่ผม
ขนมเบื้อง
ขนมเบื้อง
you eat
นะ
ไม่ได้ไม่ได้เอา you eat eat eat
ได้
ได้ eat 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 you eat
อาจจะไปखा लो
eat ให้เด็กๆกินเอ้ยเด็กเด็กแม่งยิ้มเว้ยมึงดูดิ เฮ้ยเด็กแม่งยิ้มเว้ยอร่อยกินกิน กิน
अरे उसको पैसे दे करना इसके भी card ले।
eat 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 ยิ้มยิ้มเว้ยยิ้มเว้ยวันนี้แม่งยิ้มเว้ย น้องยิ้มเว้ย eat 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 good eat eat you eat good good What's your name? What's your name?
नाम
What's your name? ฮะ
Ashwani.
Ashwani and you, what's your name?
Ravindra.
Bahubali.
บาฮูบลี
รู้จักแน่นอนรู้จักคนอินเดียรู้จักบาฮูบลีเลย
อร่อยเลยเด็กกินมึงโคตรอร่อยอะ Good very good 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 ดีใจมากนะครับเรากินแม่อร่อยยังไงนะครับน้องเขาไม่มีอาหารกินนะครับได้กินยิ้มแย้มแจ่มใสเลยหน้าแบบอร่อยมากใช่ไหมบ๊ายบาย you eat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  โอเค
आराम से खाओ।
บ๊ายบายเด็กได้กินดีใจนะมึงเด็กอะ
ใช่ครับ
นะ น้องโคตรดีใจเลยนะเว้ยได้กินอะ เอาไหมน้ำโซดาไหมน้ำมะนาวเนี่ยเคยเห็นในอินเดียเอาน้ำ มะนาวให้
मनाओ थोड़ा एक गिलास लेमन सोडा कर देना।
ดูดิมะนาวมะนาวมะนาว
मसाला डालना है? नहीं नहीं मसाला नो मसाला चौथा हाँ मसाला
No no
no.
no มาซาลา กูเห็นเขาใช้มือโยนน้ำแข็งอะ
อันน้ำมะนาวโซดาพี่
เหรอ
มะนาวโซดาบ้านเรา
ถือว่าโอเค
ใช้ได้แต่มึงอย่าไปจำตอนที่มันเอามือหยิบน้ำแข็งแค่นั้นเองไอ้เหี้ยจริงๆคือไม่แย่เว้ยแค่เขาใช้มือ
ใช่ครับ
เชื่อกูเถอะ โอเคไป นี่คืออะไรอ่ะ
कुल्फी
คืออะไรพี่
ice cream ice cream
ดูหวานมากเลย เหมือนคาราเมลเลยอ่ะกูว่าหวานมึงเชื่อกูไหม
ये कर देना यार।
อินเดียเนี่ยแม่งติดหวาน มากเฮียแค่หมากฝรั่งเขานะกูกินนะโอ้โหตัดคอเลยยัดลงไป
royal rose and
ยัดไปอีก นี่ก็ถือว่ากูชนะกำแพงตัวเองนะที่กูกินพวก ชาพวกแป้งพวกอะไรเงี้ย มันต้องเริ่มมาแต่ว่าผมขอโทษจริง FC ไอ้เครื่องเทศผมแม่งไม่ไหววะ อย่างอื่นผมได้หมดอะแต่เครื่องเทศแม่งยอมมา
แต่เครื่องเทศแรงเครื่องเทศแรง
เครื่องเทศผมยอมจริงไอ้เหี้ยแล้วเป็นน้ำอะแล้วผมเห็นเขาใช้มือตักอะ
แรงแบบแรงเลย
กูยอมเลยอะ
มือดิดดิ
กูไม่ชอบมือว่ะกูขอโทษไม่กินน้ำแข็งอะเป็นน้ำแข็งป่นอะแล้วใช้มือกูล้วงอะมึงเห็นปะแล้วดีดลงไปนะ ดีดลงไปในแก้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวลองนี่นะ
หวานไหม หวานไหม
แต่อร่อยด้วยนะ
อร่อยเหรอจริงป่ะ อร่อยเลยเหรอหวานไหมมากไหม
ไอติมทั่วไปพี่
ให้จัดอันดับ
अरे एक और देना।
อันไหนแย่สุด
ปานิบุรี
กูไม่ได้เลยปานิบุรีเนี่ยรักษายังโอเคชายังโอเค
แค่หน้าผมก็บอกแล้วพี่ตอนแรก
ใช่กูเห็นหน้ามึงแล้วมึงแบบมึงฝืนกลืนอะถ้าไม่มีคนมึงอ้วกไปตอนนั้นอ้วก
ใช่จริง
คายอะ กินเลยพี่พิกกี้กินเลยพี่เอาเลยพี่ลุย
ได้ไหม
พี่กี้ลุยเลย ลุย ลุย ไง ไม่ได้กูดไหม
ดีครับ
หวานไหม
ได้ครับหวานมากกัดข้าเลย
อ้วนอ้วนอะ โอเค ประมาณนี้นะครับ FC นะครับนะ วันนี้นะครับได้มากินนะครับเขาเรียกว่าเป็นสตรีทฟู้ดอินเดียนะครับ รวมสตรีทฟู้ดไว้นะครับที่งานเดเชรานะครับ1ปีจะมีครั้งหนึ่งนะครับของอินเดียนะครับ ก็เมื่อกี้ก็ได้มาเลี้ยงนะครับ เป็นชามาซาลา tea นะครับวัยรุ่นอินเดียนะครับเหมาร้านเลี้ยงนะเมื่อกี้นะครับ แล้วก็มีกินเมื่อกี้หลายอย่างอะนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ FC ที่ผมไม่ได้กินเยอะนะครับ บอกตามตรงคือเป็นคนกินแบบเครื่องเทศไม่ได้ แต่ไงบ้างรสชาติชอบอันนี้ป่ะ รีวิวมากินมาชอบอะไรสุดไอ้นัทมึง
ผมก็ต้องชอบวันนี้อะพี่
อันนี้
หวานกินได้สุดแล้วพี่กินง่ายที่สุด
อันนี้เหรอ
กินง่ายสุดพี่
ง่ายสุดครับเบสมันคือไอติมก็คือเรากินประจำอยู่แล้วไงครับ มันก็เลยไม่คิดอะไรพี่ของหวาน
อันนี้กับชามาซาลาทีอันไหนกินง่ายวะ
อันนี้ครับ
จริงป่ะ
ใช่
แต่ว่าไอมาซาลาทีอ่ะมันร้อนไงพี่ประเด็นคือมันร้อนมันกินยากพี่ถึงแค่นี้เลย
มีอะไรแนะนำสำหรับคนที่ไม่เคยกินอาหารอินเดียไหมครับอยากมาลองชิม
ลองดูพี่ลองเปิดใจดูครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้แย่แต่แค่เขาแค่ใช้มือเฉย
ให้กินซ้ำกินไหม
ไม่กิน
ให้กินซ้ำกินไหม
ไม่กินพี่ครั้งเดียวให้มันรู้
ให้กินซ้ำกินไหม
ไม่
ไม่กินได้ใครพี่คน อินเดีย
เบียร์ก็มันสตรีทฟู้ดก็ลองได้แต่กินไม่ได้ครับ
นะ
ลองได้ลองได้แต่กินไม่ได้
ลองให้รู้นะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ ถ้าชอบกดไลค์นะครับ ถ้าใช่กดแชร์นะครับ แต่ถ้าแคร์กดติดตามนะครับ โอ้ยอันนั้นพ่อผมพี่ชายโอเค bye วันนี้นะครับผมจะพา FC ทุกคนนะครับ มาดูป่าช้าที่มุมไบนะครับ เป็นสถานที่ที่เขาบอกว่ามันจะมีอยู่ศาสนาหนึ่งนะครับ หลังจากที่เขาแบบเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยร่างกายของเขานะครับ จะไม่เอาไปฝังไม่เอาไปเผานะครับ แต่จะมอบร่างกายนะครับ ให้กับเหยี่ยวมากินนะครับ ซึ่งระหว่างที่ผมเปิดรายการอยู่เนี่ยเฮียโคตรโหดกูไม่เคยเจออะไรอย่างนี้มาก่อนเลยว่าวลิศมึงดูดิเฮียเหยี่ยวเป็นร้อยตัวเลยข้างบนมึงเห็นมั้ยเนี่ยได้ยินเสียงเหยี่ยวตลอดเวลาเลย
แต่ตัวนี้นี่ดูสิต้นไม้
โหดูต้นไม้ดิ
<laughs> นมัสการ
นั่นเหยี่ยวอ่ะ นกเต็มไปหมด นั่นอีกา
ไม่นี่เป็นเก่าครับ
กราวแล้วนี่คือเขาไปคุมที่นี่
โอ้คนพนักงานเขาอยู่ที่นู่นครับเขาเป็นดูแลนี่เป็นมาจากเป็น private ครับ
อ๋อ private โอเค nice to meet you. I am from Thailand. Namaste. Namaste.
รามราม
Namaste. เมื่อกี้ข้างนอกคือเหยี่ยวเต็มไปหมดเลยนะใช่กินศพ เหยี่ยวกินศพ
เต็มเลยรู้สึกนะครับอยู่ที่นี่ก็เป็น
คนลุกว่ะ
negative energy มีนะ
ใช่กูรู้สึกขนลุกแล้วเนี่ย
ใช่อยู่ที่นี่เป็น negative energy เยอะ
ใช่ไหม negative energy เยอะพลังลบเยอะมึงมีแต่ศพอ่ะ ไป ให้มึง มาอยู่ที่นี่ตอนกลางคืนคนเดียวกล้าปะ
ผมไม่กล้าพี่
เอาง่ายให้พวกเราอยู่ที่นี่กัน4คนตอนกลางคืนกับเดินทั้งคืนในกามาติปุระเอาแหละกูเอาที่นี่นะ
ที่นี่
อย่างว่ามันก็ดูสงบอ่ะ
ใช่ครับ
กลัวเยอะก็สมาธิ
กามาติปุระดูน่ากลัวกว่า
น่ากลัวมัน
คนละแบบอันนี้น่ากลัวพลังงานลบ
รู้สึกได้นุ่นกลัวผีแต่อยู่ที่นี่กลัวผีจริงนะ
ที่นี่กลัวผีที่นู่นกลัวคน
แต่รู้สึกได้นะว่าแบบขนลุก
ใช่
ใช่มันรู้สึกได้ครับ
ถ้าผมเกิดมาพี่พิกกี้ผมไม่เคยเจอเหยี่ยวที่มารอกินศพเยอะขนาดนี้มาก่อน
เหรอ
ดูดิผมอยากรู้ว่าคือยังไงครับหลังจากที่เขาตายเนี่ยคือญาติก็เอาศพมาทิ้งไว้เหรอ
ใช่ครับเพราะว่าเขารู้สึกเวลาเราตายใช่ไหมครับตัวเราก็เป็นสกปรกแล้ว
อืม
แล้วก็เวลาเราเผาใช่ไหมมีลมออกที่ตัวเราก็ทำสกปรก
อืม
อากาศ
อ่า
เวลาเรา ฟังใช่ไหมครับ
ฝังพื้น
ก็ เราทำสกปรกที่ดินแต่เวลาเราหายตัวเองที่นกก็มันทำบุญแต่หลังจากนกไม่กิน100%นะแต่หลังจากนู้นเขาเก็บไว้แล้วก็เขาใส่
อืม ทำบุญเหรอ
chemical แล้วก็ decompose ตัวเราเลยนะครับ
คืออะไรนะครับ
chemical เราเรียกอะไร
สารเคมี
ใช่ใส่เคมีครับ
โหแล้วเขาทำใจได้ไงเอาศพญาติตัวเองมาแบบ
แล้วข้างล่างคืออะไรครับพี่
คืออะไร
ซูมซูมใช่ใช่โอ้โห
คืออะไร คืออะไร
ซูมซูมใช่ใช่โอ้โห
คืออะไร คืออะไร คืออะไร
ดูสิ
แค่จีบแค่จีบ
เฮ้ย
เฮ้ย แต่ผมก็ละแต่ผมก็ละ
ได้คอนเทนต์เข้ามาอีกแล้ว
เขาได้ไป ในสุสานมึงในสุสานมึงยังนัวกันอีกไอ้เหี้ยสุดตีน
สนุก
อะไรนะ
เปลี่ยนศาสนาก่อนครับ ตอนนี้พี่เป็นศาสนาอะไรครับ
อ๋อ ตอนนี้ครับ
ตอนนี้ศาสนา
ตอนนี้เป็นพุทธ
แต่เปลี่ยนศาสนาปาร์ซีก่อนแล้วก็เขาได้คำนวณ
อ๋อต้องเปลี่ยนเป็นเปอร์เซียก่อนแล้วเขาจะรู้ได้ไงว่าใครเป็นเปอร์เซียปาร์ซิก
ใช่ครับ ก็เวลาเราไม่มีคนเยอะครับแล้วก็เขาดูหน้า feature ไม่เหมือนกันครับ
Hi, it's okay, hello.
เขากลัวเขาบอกโอ้ไม่ได้เข้าข้างในนะใช่ไม่เป็นไรเราไม่ได้
เข้าใจเข้าใจ เราเข้าไม่ได้นะครับต้องเป็นศาสนาเขานะครับถึงจะเข้าไปดูได้
ใช่
แล้วก็โอเคมาดูข้างนอกนะประมาณนี้แหละ
ลองดูเดินตรงนี้ก็ได้ครับพี่
ดีแล้วมึงมีแต่พลังลบมึงอย่าเข้าไปเลยมีแต่ศพ
ใช่ครับ
ตรงนี้จริงๆมันก็คือป่าช้า
ใช่ครับทั้งหมดมาจากปราสาทครับ
เนี่ยจะมีขนนกขนเหยี่ยวแล้วศพอ่ะเวลาเขาเอาไปไว้เขาเอาไว้ข้างไหน
ข้างบนครับข้างบนมีเสาใหญ่ครับ
เป็น Tower of Silence เนี่ย
ใช่ครับข้างบนใช่ครับนี่เราเห็นนกเยอะๆก็เรารู้สึกได้นะ
สังเกตนะครับ จะนก นี่คือนกก็จะมาจากตรงนี้
ใช่ครับ
เป็น Tower of Silence
Silence ครับ
เดี๋ยวลอง search รูปไปดูนะครับมันคือยังไงพี่หลังจากที่เราตายไปเขาจะเอาศพขึ้นมาทางเนี่ย
มีสองประตูครับนี่เป็นประตูคนพนักงานเป็นดูแลที่นี้แล้วก็มีประตูอีกมีถนนจริงๆมันถนนนะครับเพราะว่าเวลาคนตายก็เขาทำรถสวยนะครับแล้วก็เอาตัวเขาไปข้างบนเพราะว่าเขารู้สึกเวลาเราตายไม่ได้มันเสียนะเราก็เอาให้ตัวเองนกด้วยครับนี่เห็นไหม
ครับ มาทำบุญให้นกกิน
ใช่ครับก็เป็นทำบุญตัวเองก็ทำบุญเลยครับ
ครับ แล้วญาติเยิดเขาแบบเขาก็โอเคที่จะแบบ
โอเคมันมาจากศาสนา
ที่พ่อแม่เขาเอาศพมาให้นกกินเงี้ยนะ
เชื่อนั่นเลยก็ดี
รอ
ก็ดีสิเขาเชื่อเป็นแบบนี้ได้เป็น
เราไม่ได้อะผมไม่ได้
ศาสนาฮินดูนะครับศาสนาฮินดูเป็นคนละแบบศาสนาฮินดูเราเรียกเวลาคนยังไม่แต่งงานแล้วก็คนตายก็ฝังเลย
ผมไม่ได้
สมมติคนแต่งงานแล้ว
อืม
แล้วก็ตายมันตายธรรมชาติตายเป็นอุบัติเหตุก็ เผาครับทำไมเป็นแบบนี้เพราะว่าเรารู้สึกอยู่ที่ศาสนาฮินดูนะครับ ตัวเรามาจาก five element
ครับ
ลมไฟฟ้าที่ดินเป็นประมาณ5นะครับ
อ่า
แล้วก็ศาสนาฮินดูเรารู้สึกกับเรามีชีวิต4 box เป็น bachelor life family life old age แล้วก็ตาย
ครับ
แล้วก็สมมติคนเป็น bachelor life แล้วก็คนตายก็
อืม
ฝังเลย สมมติคุณ cross second life แต่งงานแล้วมีลูกแล้วแล้วก็ตายก็เผา
ครับ
แต่ศาสนาพุทธยังไงครับ
ศาสนาพุทธเผาหมดเลย
หมดเลยใช่ไหม
ทุกคนเผา
วัยรุ่นก็ตายก็เผาเลย
เผาหมด
แล้วก็คนแก่ก็ตายก็เผาเลย
อ๋อแสดงว่าแต่ละศาสนาก็ต่างกันสมมุติถ้าเกิดฮินดูถ้าเกิดแบบว่าแก่ตายอะไรก็เผา
ใช่ครับ สมมติคุณแต่งงานแล้วปุ๊บก็คุณเป็น second stage of life แล้วก็คนตายยังไงก็เผาเลย
อ๋อถ้าแต่งงานแล้วเผา
เผาครับ
ถ้าเป็นคนโสดฝัง
ฟังครับ
อ่าเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วนะครับแต่ละศาสนาก็แตกต่างกันนะครับแต่ว่าเราก็มาให้ดูประมาณนี้นะครับเพราะว่า แล้วหน้าที่ของพนักงานเขาคืออะไรพี่คอยดูแลที่นี่
ใช่ครับเขาเป็นดูแลไม่ให้เข้าข้างในเลยครับ
โอ้แต่เขาก็สร้างบ้านอยู่ได้ที่นี่เลยนะ
ก็อยู่ที่อินเดียเป็นแบบนี้ครับ ทุกที่ก็มันมีเผาก็มีพนักงาน แล้วก็
ครับ
บางครั้งก็นี่เป็นศาสนาปาร์ซีก็เป็นแบบนี้แต่สมมตินี่เป็น
อ่า
อนุสรณ์สถานที่ฮินดูก็มีอาจารย์ด้วย
ครับ
เพราะว่าเป็นอาจารย์ทำพิธี
ครับ อ่าฮะ
แล้วก็ทำเผาเลยครับแต่มัน
ครับแต่หน้าบ้านของคนที่รวยที่สุดในอินเดีย
ก็มีงงเหมือนกัน
หน้าบ้านเข้าสู่ศาลนะครับหน้าบ้านของคนที่รวยที่สุดในอินเดียนะครับเข้าสู่ศาลนะฮวงจุ้ยนะ ระดับนี้ต้องดูนะกูว่า
ฮวงจุ้ยครับ ใช่ครับ
ฮวงจุ้ยวลิตนะ
ใช่ครับ หน้าบ้านเข้าสู่ศาล
ดูดินี่คือบ้านของอัมบานีนะครับมาเศรษฐีที่รวยสุดนะครับในอินเดียนะครับใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่รู้หน้าบ้านหรือ ต่างบ้านนะ
ก็จะข้างๆครับพี่
น่าจะคือข้างๆวะ
ใช่ ข้าง
เพราะข้างหลังมันทะเลทะเลอยู่ตรงนู้นป่ะ
ใช่ครับ ใช่ข้างหลังข้างหลังเป็นทะเล
ข้างๆนี่เข้าสุสานนะ
ภูเขาอาจจะเป็นภูเขาอะพี่อาจจะ feel เหมือนภูเขา
อ๋อภูเขาภูเขาทะเล เยี่ยบ้านคนอยากกับโรงแรมอีกแต่
โอเคโอเค
เขาไล่อะ
ไม่เพราะว่า not allowed
โอเค ไล่อะ เขาไล่ละ ใช่ป่ะ
เขาบอก not allowed not allowed
เสียงดังเหรอ ไม่ให้ไม่ให้อะ
ใช่
ไม่ให้ถ่ายไม่ให้ถ่าย มาที่เขาห้ามถ่ายเยอะเนี่ยเฮียกูเนี่ย ก็ไปเปิดประตูไว้อะก็เดินเข้าไปไม่รู้เรื่อง
ใช่ก็นั่นแหละเราไม่รู้เรื่องก็เขาละ
ขอโทษทีไม่รู้เรื่องผมคนไทยพี่ อันนี้คืออะไรอะ เหมือนไอเนี่ยเหมือนไอเขาเรียกว่าไอเนี่ยถ้าเป็นเมืองไทยก็เขาเรียกว่าอะไรหางเครื่องอะ เขาเรียกว่าอะไรวะ
หมอลำหมอลำ
หมอลำอะหมอลำอินเดีย